เพิ่นลงไปวังบาดาล
ลงไปกับปู่มุจลินแล้ว
เออ
ปู่มุจลิน พาลงไปจับไม้เพิ่นลงไป เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหมดนั่นแหล้ว
โอ้เห็นหมดซุแนวแต่เพิ่นบ่
<laughs> เป็นตอนเพิ่นมาเดี๋ยวสิกลิ่นหอมเด้ปู่มุจลินหอมกลิ่นใบเตยเด้
เออ เป็นหอมคือกลิ่นใบเตยนี่
เออ อันตาอันบ่ รอยพระบาทน่ะก็หอมคือหยังเด้พากันคนน่ะเหลือง
โอ้มีรอยพระบาทพร้อมอยู่พู้น
เหลืองหอม รอยพระบาทน่ะหอม คนขึ้นมาหอมกลุ่มเลยเอามาเทศว่าปาฏิหาริย์ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อว่าซั่น
อ่ะ
เป็นต้นเป็นโตเลยน่ะ
ปู่มุจลิน
ปู่มุจลินน่ะ
เป็นพญานาคบ่
เป็นพญานาคเล่นน่ะ
สระ
จังเข้าไปหาหลวงปู่จังขอเอา
สระเพิ่นอยู่ทางไหนคุณยาย
พุ่นอยู่ทางเทิง
โอ
แต่ว่าก้อนหินก็เต็มอยู่หั่นละทรายหมู่นั้นเป็นสมบัติเพิ่นหมด
้ สระปู่มุจลิน
แม่นพากันลงหื้อ
<laughs>
<laughs> เห็นบ่ เรานี่เห็นตัวจริงอีหลี
ผมอยาก
ขึ้นมาถ่ายก้อนหินเป็นภาพ ที่แรกก็เป็นภาพหินนั่นล่ะ
ครับ
ถ่ายรอบสองปาฏิหาริย์ให้เห็นอีหลี เป็นตนเป็นตัวเลยเป็นเสี้ยวล่ะเห็นคัก
โอ
เสี้ยวเพิ่นออกมา
้
แต่ว่าผู้เบิ่งบ่เป็นจะบ่รู้เด้
ครับ
ผู้เบิ่งบ่เป็นจะบ่รู้เพราะว่า คือเพิ่นสัมผัสได้นะ เพิ่นรู้จักไปหมดเด้อันใดเป็นอันใดเพิ่นสัมผัสกันได้เนาะ
ครับ
สัมผัสกันได้ก็เลยรู้
ผู้เพิ่นสัมผัสได้เนาะ
เพิ่นนั่งภาวนาเห็น
ก็จั่ง
นั่งภาวนาเห็นกัน
ผู้บ่มีสมาธิบ่
บ่จักหยังแล้วเบิ่งก็เบิ่งซื่อๆแล้วบ่รู้เรื่องหยัง
ได้นั่งสัมปนะ ภาวนา
แต่ผู้รู้เรื่องน่ะค่อยรู้ว่าเป็นอันใดอันใด
ผู้จิตเพิ่นเข้าถึงกันเนาะ
แม่น
ฟังของปู่มุจลิน
เป็นวังของปู่มุจลินเป็นองค์นึงก็เป็นฤาษีดาบส
อืม
แม่นึงเอาไป เป็นฤาษีดาบสเพิ่นว่าให้บูชา10,000ว่าซั่นว่า
ครับ
อันองค์นั้นน่ะบอกน่ะ
ครับ
องค์ที่เพิ่นเอาไปนั่น เพิ่นปวดหัวนะเพิ่นเลยเอาขึ้นมาว่าองค์ เพิ่นจะมีส่วนร่วมสร้างโบสถ์เพิ่นสิขึ้นมาสร้างโบสถ์จังซี่แหม
โอ้เพิ่นอยากมา
ปานนั้นเด้
เพิ่นอยากขึ้นมา
ศักดิ์สิทธิ์คักปานนั้นเด้
ช่วยสร้างช่วย
เพิ่นสิมาซอยสร้างโบสถ์ให้บูชาเอาจังสิไปอยู่นำเพิ่นเด้
โอ
เจ้ายาก้ไปเบิ่งว่าหยังอันหินนั่นเพิ่นเอามาไว้หลายๆนั่นเทิงๆแม่นหมดมีชีวิตหมด
ครับ
บุญบารมีไผเท่านั้นล่ะ
ครับ
ถ่ายได้จังใด มาสร้างอัน สร้างโบสถ์
อา
หินน่ะเพิ่นเอาขึ้นมาจากวังบาดาลมันสิเป็นสมบัติเพิ่นหมด เพิ่นสิให้คนบูชาเอาเพิ่นสิมาสร้างเพิ่นจะมีส่วนร่วมเพิ่นจะไปเกิดจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นจะไปเกิดถ่ายรูปมา กับเพิ่นหลานเพิ่นเอาไปนะถ่ายรอบแรกก็ได้เป็นก้อนหิน
อา
ถ่ายรอบสองก็เป็นตนเป็นโตเลยเนาะ
บ่
เอาไปหาหลวงปู่ด้วยไปขอน้ำเพิ่นจักแผ่น
ติ
เออ
โอ้ที่เขาไปไหว้เพิ่นอยู่
นั่นล่ะ ไปขอเพิ่นจักแผ่นมีเขี้ยว
ที่นี่เลยว่าเจ้าของเห็นแล้วก็เลยตกใจเด้ด้วยความตกใจของเจ้าของอะล่ะก็เลยถ่ายใหม่อีกถ่ายใหม่มันเลยบ่เป็นนี่
โอ้ อืม
ถ่ายตอนแรกนี่ตกใจออกมาเป็นรูปนี้เลยนี่
ถ่ายก้อนหินก้อนนี้บ่ถ่ายก้อนหิน
แม่นค่ะนี่ก้อนหินก้อนนี้ล่ะค่ะนี่
ก้อนหินคู่กันนี่ล่ะ
อืมเจ้าขอนำหลวงปู่ซะก่อนมันเถาะ
แม่นค่ะขอซะก่อน
ขอนำหลวงปู่แล้วเอามันอยากถ่ายรูป
แม่นค่ะบอกว่านั่น ให้เพิ่นมาปกปักรักษาให้ปู่นี่แสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งแหน่
เออ
ขอให้เพิ่นแสดงให้เบิ่ง
อันนี้ถ่ายแล้วแล้วมาได้รูปแบบนี้บัดนี้
ค่ะ ค่ะเลยออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
อืมแต่ก็เข้ามาใกล้ๆ โอ้ เป็นคือจั่งพญานาคเนาะ
ค่ะ
รูปเพิ่นรูปองค์จริงเพิ่น
ปู่มุจลิน
อืม
ผู้
ชื่อเพิ่น
ค่ะ
มุจลินผู้นี่ล่ะเพิ่นคล้องอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ ขอวัด
พอมาแล้วขนคิงลุก
คนคิงลูกคิงต่างเห็นซั่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้มาตั้งแต่ทางอันนั้น
หินก็เอานี่ขึ้นจากวังบาดาลนี่ล่ะค่ะหิน
คน
แต่ฟัง
ก้อนนี้
ออกจากวังบาดาลนี่ล่ะพากันมาคนก่อนกลับบ้านเพิ่นก็เลยขอหลวงพ่อไปที่กราบไหว้บูชา
เออ
เสียนิมนต์เพิ่นขึ้นหิ้งพระบ่เฮ็ดจั่งใดผู้นี่
แม่นเจ้ามนต์เพิ่นขึ้นนั่นล่ะ
อืม
ตั้งเรียบร้อยนี่ อันอยู่ฮ้านพระอยู่เรือนล่ะนี่มีเทียนมีหยังนั่น
เออ เออ
อันนี้เป็นฮ้านพระอยู่เรือน
อืม
แต่ว่าตัวนี้สิต่ำกว่าฮ้านพระอยู่เพราะว่าเพิ่นมันพญานาคเนาะ
เออเออเออแม่น
เออก็เลยสิวางไว้ต่ำกว่า
อืม
หิ้งพระอยู่
อันนี้ก็เลยออกมาเป็นภาพจั่งซี้
ค่ะออกมาเป็นภาพแนวนี้ล่ะค่ะ
เพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่ง้
โอ เนาะ
บัดนี้ผู้ข้าก็เลยว่าคือบ่เว้าให้ลูกให้หลานญาติโยมซุมเพิ่นมาขึ้นมาเว้าให้ฟังแหน่
อืม
อา
อันผู้เฮ็ดเพิ่นก็เลยว่ามันเป็นหน้าที่หลวงพ่อเพิ่นสิอันตอนเพิ่นแจกผ้าเพิ่นสิบอกเองดอกว่าซั่นเฮาไปเว้ามันก็คือเฮาปรุงแต่งว่าซั่น
อืม
อืม ก่อนที่ได้หินนี่เอาขึ้นมาจาก
ก็เลยว่า
เอาขึ้นมาจากวังบาดาลนี่ล่ะค่ะอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ
วังบาดาล โอ้เนาะ
วังบาดาลบานที่เพิ่นคนแต่ละวังน่ะเพิ่นก็สิมีเพิ่นที่มาคือว่า เพิ่นสิขึ้นมาสร้างโบสถ์ว่าหลวงพ่อนี่
อืม ครับ
ขาดแคลนเงินมากลปองให้แหน่
อา
สิขึ้นมาสร้างโบสถ์ซอยว่าซั่นน่ะเพิ่นไปเข้าอัน
อย่าไปเฮ็ดให้เบิด ปีนมันออกมาจั่งซี้เลย
เพิ่นนั่งอันนั้นเพิ่นนั่งนิมิตบ่นั่งอิหยังเพิ่นน่ะ
ครับ อืม
ขุดลงไปก็พ้อเลยเด้อค่ะ
นั่งนั่งสมาธิ
นั่งนั่งสมาธิน่ะ
ค่ะนั่งสมาธิค่ะ
ว่าหลวงพ่อนี่ก็ขาดเงินหลายเฮ็ดจั่งใดสิเป็นโบสถ์เป็นหยังให้ มากลปองให้แหน่สิออกไปหาเงินซอยว่าซั่น
เออ เออ คนปองให้เพิ่นขึ้นมา
กลปองเปิดปองให้เพิ่น
แม่นค่ะเปิดว่างเปิดอันไหนเพิ่น
เปิดทางให้เพิ่น
อืม
แต่กี้อั่นวัดบ่มีผู้ใดขึ้นมาจักเที่ย อันหมวดแม่ๆมีแต่หมวด
ก็เลยไปเปิดปล่องพญานาค
เปิดปองพญานาคแต่พัดเปิดมานี่อัน
ได้เห็นนั่น
ซุ่มอัน เพิ่นขึ้นมาท่องเที่ยวเพิ่นมาเนี่ยก็ปรากฏว่า มีพอได้อันได้จับได้บายไปแหน่จักหน้อยลางเที่ยก็ได้กู้ได้ยืมอยู่ดอกก็ได้สิว่านั่น
เพิ่นก็มาสร้างวัดนี่ล่ะค่ะ
มาสร้างนี่ล่ะ
โอ้เนาะ
จังว่าอั่น
จั่งไปออก
ผู้ลางคนว่าหลวงพ่อคือบ่ออกรถตู้แหน่เอ้าเอาหยังมาออก
มันสิบ่เต็มแผ่นดอก
<laughs>
อันดาวรถส่งงวดรถเทิงสร้างเอ้าหลวงพ่อไหวบ่เขาสิมายึดเด้อรถแบบว่าโลพะโลเพิ่น ไหวบ่มาออกรถดาวมาจังซี่ซั่นดอกเทิงสร้างโบสถ์พร้อมกับบ่มีแนวรถก็บ่มีแนวพาไปแบบว่า เที่ยก็ถูกนิมนต์ไปพู้นไกลๆพุ่น ก็รถคันหนึ่งห่างก็แล่นก็สิบ่ฮอดหม้องนิมนต์
เอาคู่บานก็เป็นออกมาเป็นอันเก่าอยู่
เพิ่นเลยอยากได้
หึ
กดยกเลิก
เราก็มาเสียงไพ่เสียงสูพี่น้องเรานะครับ
นี่ครับ ปู่ มุจลิน
ขอพรเพิ่นนะครับ ขอได้ดังทันใจโชคลาภนะครับจากบูชาองค์ท่านจะใส่พระหัตถ์เพิ่นนั่นนะครับ
วัดภูตะเภาทองครับ สระน้ำโบราณ
ต่อไปขอพรจากองค์ปู่ครับ ให้ปู่ชี้หน้าผากให้นะครับ
องค์ปู่มุจลิน
ขอทรัพย์ขอโชคปู่ได้ดังทันใจครับ
ที่เพิ่นเอา หินศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาถ่ายแล้วก็เป็น
ถ่าย ที่
รูปปู่นะครับพี่น้อง
ครับปู่ชี้หน้าผาก นะครับ ขอทรัพย์ขอโชคปู่ครับ ให้ปู่ชี้หน้าผากให้นะครับ